โอ้พูดขายดีกว่าเดี๋ยวก็ เป็นเงินกลับมา เอ้ย ปิด Rest Day แล้วครับ พออันทีครับ ใช่ครับพออันทีครับเบื่อแล้วครับ ครับ Rest Day ปิดแล้วครับใช่ครับวันนี้ปิดแล้วแฮ่ไม่ได้ปิดอย่างนั้นเราปิดออฟฟิศที่เนี่ยที่บ้านอะที่เป็นออฟฟิศนะครับไปออฟฟิศใหม่ครับไปไปดูกัน ครับก็ได้เลยครับออฟฟิศเราย้ายมาอยู่ในเมืองขึ้นนะครับ ไว้รับงานเต็มที่ครับไม่มีอะไรมากก็กันห้องก็เดี๋ยวต้องไปวาง layout ในการวางโต๊ะอีกครับตอนนี้รอให้ห้องมันเสร็จก่อนน่าจะเสร็จพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วเสร็จคือเสร็จยังไม่ได้ทาสีนะเดี๋ยวไว้ไปดูกันครับวันเสร็จอะเป็นยังไง พรุ่งนี้ขัดพรุ่งนี้ขัดแล้วก็ มันไปทาสี วันศุกร์เสร็จ มั้ง
สุกไหน
เนี่ย ปูพื้น ทาสีเสร็จ
นี่เหรอ
มีไหมสักอันไหมก็สักอัน
มือแมน
ก็สักอันที่แกเอาเนี่ยไหม ครับเนี่ยครับก็มาดูออฟฟิศครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ อ่าวันนี้ก็มาซื้อของเลยครับอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ เนี่ยผมไปสั่งของกันนะครับ เดี๋ยวกล้องผมก็จะให้รอดีๆครับผมผมผมมาถ่ายเองผมติดกับหลีกไว้ครับวันนี้ ซื้ออะไรบ้างวะ ครับซื้อของเสร็จแล้วครับ ก็วุ่นวายดีนะครับซื้อของไม่รู้ว่าลักษณะเป็นยังไงไงได้มาไม่ครบด้วย น่าจะ วันจันทร์นะครับเราได้ย้ายของเข้าออฟฟิศใหม่ครับน่าจะเสร็จวันจันทร์แหละ เดินไฟอีกวันนี้ ติดกระจกติดแอร์วันจันทร์พรุ่งนี้ช่างน่าจะติดกระจก มั้งนะ ไม่ติดก็นั่งทำถ้าไม่มีกระจกเลยครับแอร์ก็ไม่ต้องเปิด เปิดพัดลมเอามีพัดเองเอาพัดมาพัดเอง หรือต้องดูเลิกวะต้องเชิญนี้ป่ะ เชิญนายกมาป่ะ เชิญนายกมาทำพิธีเปิดไหมนายกไม่ใช่ไม่ใช่นายกประยุทธ์นะครับ
เฮ้ย เล่นใหญ่
ใช่เชิญนายกประยุทธ์มาดีกว่าเชิญนายกประยุทธ์มาเปิดแล้วก็เชิญทักษิณมาเป็นแขกดีกว่า เออ เออเดี๋ยวลองทำจดหมายเชิญเลย
จริงๆวันจันทร์
ใช่ นุกๆครับนุกๆครับไปดูออฟฟิศกันครับ วันนี้ครับเราก็กลับมาอีกแล้วครับมาเยี่ยมลูกค้าครับ มาเช็คความเรียบร้อยครับไม่ใช่มามาฟัง feedback ครับ ครับก็ลูกค้าเต็มร้านเลยครับหรือว่าสั่ง GrabFood นี่ออเดอร์วันนึงก็หลายหลายเจ้าเลยครับจากเมนูที่เราถ่ายไปครับเนี่ยครับก็ร้านที่เดิมครับน้องวาลีตอนนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยแล้วมีผู้ช่วยแล้ว นี่ผู้ช่วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำได้
อ๋อ
อีกหน่อยวันนี้ก็โดนไล่ออกแล้ว
ร้านกับกาแฟอะไรนี่เหรอ
อืม
ส่งวันปากแล้ว
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเพิ่ง ตลกมากเลยมันโทรมาว่ามันโทรมาหาวาลีมึงกูว่าลูกค้ากูอะหน้าคุ้นๆเหมือนคนในคลิปเลย
คนดังไง รู้จักไหมครับรู้จักไหมครับ Rest Day อ่า
<laughs> ไม่รู้จัก
ข้างหลังเวลาสัมภาษณ์คนทำงานเราต้องให้ดูเพจต้องถามว่ารู้จักเพจนี้ก่อนหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ถามน้องเขา feedback ก็โอเคแล้วครับ คราวนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เอาเวลาที่ว่างนะครับมาทำงานต่อคิดงานบทให้ลูกค้าต่อ แล้วก็อีกอย่างครับถ่ายรูปเท่ๆครับทำเหมือนว่าตัวเองเท่ลงเพจ นี่ครับออฟฟิศเราไอ้นี่ก็โต๊ะ เด็กฝึกงานครับอันนี้โต๊ะครีเอทีฟครับ อันนี้ก็โต๊ะพนักงานบัญชีครับ ส่วนตรงนี้ครับฝั่งนี้เขาเช่าเขาเช่าเราครับ เช่าเราขายเครื่องเขียนขายของเล่นเด็กครับ และนี่ก็ห้องทำงานแล้วครับ นี่ก็ห้องทำงานตัดต่อ edit ประชุมเล็กๆเบาๆครับ ดูเลยครับ ติดแอร์แล้วครับวันนี้ติดแอร์แล้ว นี่ก็ช่างมา พื้นครับ ได้แชมป์ระดับประเทศมา ช่างทำพื้นในนี้มันเป็นศิลปะนะครับเขาว่าไม่ได้เขาดีไซน์นะครับเพื่อให้มันไม่ตรงเนี่ยพื้นจะได้ดูแบบมี detail มี texture ตั้งใจตั้งใจนะครับไม่ได้ว่าแบบว่าเอออะไรเงี้ยคือช่างเราคิดมาแล้วไง สว่างพอไหมวะ
สว่างอยู่
น่าจะได้เข้ามาวัน พรุ่งนี้ขนของวันพุธเข้า เดี๋ยวดูก่อนว่าวันไหนวันดี
กี่เดือนดีอ่ะ
อุ้ยแต่เพลงไหม กี่เดือนคือไม่ได้ใช้นี่ ไม่หยอกโตเลยมีอะไรเดี๋ยว
อืม
ทีนี้ครับก็ ปิดไปแล้วครับที่นู่นมาที่ใหม่เลยครับ Rest Day New Office Fit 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 นี่เลยครับผม ครับคราวนี้ครับเราออกจากที่มืดแล้วครับผมมาสู่ที่สว่างครับมาอยู่ในเมืองแล้วครับเราจะรับงานมากขึ้นครับรับงานให้เกินตัวไปเลยครับผมแล้วก็รับพนักงานเพิ่มด้วยนะครับตอนนี้รับเด็กฝึกงานนะครับทุกตำแหน่งนะครับใครอยากมาฝึกงานที่ Rest Day หรือ Rest Day Production เรียนเชิญครับผมแล้วรอดูงานดีๆของเราเยอะๆนะครับเดี๋ยวงานเราจะเยอะกว่านี้เฟี้ยวฟ้าวกว่านี้ครับครับ insert ครับนี่ก็ประมาณทุ่มครึ่งครับเรานั่งอยู่ซึมซับบรรยากาศออฟฟิศใหม่ครับด้วยความแบบว่าภาคภูมิใจไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้ได้ครับวันที่มีออฟฟิศใหม่แล้วก็เราฟังดูก็ว่าคือมันเงียบขนาดไหนอยากไว้ประชุมงานตัดงานอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทีมงานแล้วครับที่ฝ่าฟันกันมาจนถึงวันนี้ครับที่ช่วยกันฝ่าฟันจากเราไม่มีอะไรเลยจากอยู่ไม่ใช่ไม่มีอะไรหรอกจากเราอยู่ในมุมมืดเล็กๆอยู่ในบ้านทำกันในบ้านนะครับวันนี้ก็มามีออฟฟิศเรื่องเป็นราวครับผมรู้สึกว่าพูดไม่ออกจริงๆครับตื้นตันใจครับนะครับเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนหรือเราจะหยุดแค่ตรงนี้แต่วันนี้เราภูมิใจแล้วครับที่เราได้ทำมันเราได้สู้กับมันมาฝ่าฟันมาไม่ว่าจะอุปสรรคในหลายๆอย่างครับทั้งคนดูถูกทั้งคนแบบว่าไม่ยอมรับทั้งคนว่าเราแล้วก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนเราด้วยดีเสมอมาครับครับ ผม Rest Day